เกี่ยวกับเรื่องโครงการเภสัชปรับค่าเลือด เพื่อจะทำให้เลือดนี้สะอาด โดยมีความคิดว่า ผู้ที่แข็งแรงน่าจะมีเลือดที่ดี ส่วนผู้ที่ไม่สบายก็เลือด มักจะเป็น กรด มาลองทำตามสูตรของ อาจารย์ต้น ปรากฏว่าเวลาผ่านไปสามเดือนเนี่ย พระอาจารย์รู้สึกสุขภาพโดยรวมดีขึ้น อย่าง จับข้อสังเกต ได้เด่นชัดเลย ถ้าดูจากภายนอกก็จะรู้สึกว่าเออผิวพรรณขาวขึ้น เมื่อก่อนนี้ ช่วงลำคอขึ้นไปเนี่ยจะคล้ำ เดี๋ยวนี้ น้อยลง จนหลายคนบอกเออหน้าขาวขึ้น ผิวพรรณดีขึ้นพวกสิวนี่หายไปเลย โดยเฉพาะ ตาม สิวบนศีรษะนี่หายไปเลยนะ ถ้าเรื่องภายในเนี่ย อันนี้ที่ เรื่องสุขภาพภายในเรื่อง เรี่ยวแรง รู้สึกว่า กระฉับกระเฉง น้ำหนักพอน้ำหนักลดเนี่ย ตัวก็เบาสบาย หลับง่ายตื่นง่าย ตามสูตรก็บอกให้นอนแต่หัวค่ำร่างกายจะได้ซ่อมแซมตัวเอง พอทดลองดูอืม เวลายิ่งผ่านไปสักสองเดือนสามเดือนเนี่ยพอหัวค่ำแล้วเนี่ยหาวเองเลย ความจริงร่างกายก็อยากจะพักอยู่แล้ว พอได้พักสักหลับให้ได้สักสามทุ่มสามทุ่มครึ่งไปแล้วเนี่ย ตีสามก็ตื่นเองนะตื่นแบบสดชื่นนะไม่ใช่ตื่นแบบงัวเงีย เราอยากจะนั่งสมาธิอยากจะ ออกกำลังกายทำโยคะ ช่วงตีสามทำได้ดีมาก พอร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเปร่าเนี่ยมีผลต่อการนั่งสมาธิ โดยตรงเลย รู้สึกว่านั่งได้ ได้นะได้ ได้ยาวอ่ะ มาเข้ากลางได้ง่าย เบาสบายใจสว่างนิ่งแน่น อันนี้ ถ้าเรื่องภายใน เรื่องอารมณ์นะเรื่องอารมณ์ พอธรรมะดีอารมณ์ก็ดี ประกอบกัน แต่ถ้าตาม ที่อาจารย์ต้นก็บรรยายว่าถ้าตับ ตับไม่ร้อนตับไม่ ตับแข็งแรงอ่ะก็ จะอารมณ์ดี ถ้าตับร้อนก็จะใจร้อนหงุดหงิดง่ายเขาว่างั้นนะ แต่ก็ไม่รู้ละ พอร่างกายมัน ได้อาหารที่ ตามสูตร ที่ว่าเภสัชปรับค่าเลือดเนี่ยให้เลือดมันออกมา เป็นเลือดที่ดีเนี่ย แล้วร่างกายก็จะซ่อมแซม ตัวเองเหมือนเราเป็นแผลแล้วก็แผลหายเองถ้าเลือดดีถ้าเลือดไม่ดีแผลก็หายยาก เออนี้ก็พิสูจน์แล้วว่ายอมรับว่าใช้กับ พระอาจารย์ได้ ในเมื่อพระใช้กับพระอาจารย์ได้ก็น่า จะใช้กับผู้ที่ ทั้งแข็งแรงทั้งไม่แข็งแรงนะถ้าผู้แข็งแรงก็จะทำให้อายุยืนผู้ไม่แข็งแรงก็มีสิทธิ์ที่จะ รักษาตัวเองให้หายจากโรคภัยได้อีกทางหนึ่ง น่าเป็นทางที่ปลอดภัย ค่าใช้จ่ายน้อยมาก ถึงงดยาทุกชนิด แม้กระทั่งวิตามิน อาหารเสริมอะไรต่างๆ เป็นการรักษาสุขภาพที่ ดีกว่าปล่อยให้ร่างกายทรุดโทรมแล้วไปหาหมอแพงๆ หรือว่ายุติถ้าใครหาหมอมาเป็นสิบปียี่สิบปีแล้วมาทดลองวิธีนี้ดู ก็ไม่เห็นว่าจะมีอันตรายอะไร แต่รู้สึกว่าเส้นทางนี้น่าจะได้รับการสนับสนุนให้ถึงที่สุด ประโยชน์สูงประหยัดสุด มีประสิทธิภาพ พิสูจน์ได้จริง จะยากอยู่บ้างก็ตรงที่ว่าผู้ ลงมือปฏิบัติเนี่ยมันต้องเรียนรู้ซะก่อน ให้เข้าใจว่า อะไรเป็นอะไร จำเป็นต้องทำให้ความคุ้นเคยเกิดขึ้นให้ได้ เพราะว่าอาหารเนี่ยมันเราจะไม่คุ้นรสชาติ เราคุ้นแต่รสที่มันเข้มข้นแหลมๆเช่น เปรี้ยวจัดๆหวานมากๆเผ็ดมากๆเค็มมากๆอาหารสุขภาพจะเป็นรสธรรมชาติ หวานก็หวานแบบธรรมชาติของพืชผัก เค็มก็ มากไม่ได้ หรือว่าเผ็ดก็ เผ็ดแบบธรรมชาติ ชนิดที่เผ็ดกลางๆเผ็ดมากไม่ได้ เดี๋ยวจะเป็นโทษกับอวัยวะภายในบางตัว ฉะนั้นจะเป็นรสชาติใหม่ๆที่เราไม่ค่อยคุ้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปสักสองเดือนสามเดือนเนี่ย จะเกิดความคุ้นเคยจะรู้สึกว่า เออพอไปทานอาหารรสแหลมๆรสจัด กลายเป็นว่าเราจะไม่คุ้นซะแล้ว แล้วก็จะ มี ความรู้สึกว่าอร่อยอร่อยกับอาหารสุขภาพ ตัวพระอาจารย์เองก็ พอผ่านไปสักสามเดือนนี่ตอนนี้ฉันอาหารสุขภาพได้มากขึ้นเป็นสองเท่าแล้ว น้ำหนักก็คงตัว ก็คิดว่าจะรักษา แนวทางนี้ ไปให้นานที่สุด สำหรับผู้ฟังแล้ว อยากจะให้ <coughs> ช่วยกันนะเพราะถ้าได้ดู สิ่งที่พระอาจารย์พูดไปแล้วนี่นะสิ่งที่ต้องการคืออยากจะให้ช่วยกัน ช่วยกันเผยแผ่แล้วก็สนับสนุนกันให้ได้ทุกวิถีทางทำไงให้พวกเราได้ ร่างกายแข็งแรง อายุยืน อยู่กันไปนานๆสร้างบารมีไปกับหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายไปให้นานที่สุด ก็ ขออนุโมทนา กับผู้เป็น เจ้าหน้าที่ ในส่วนต่างๆ ขอให้ได้บุญกันเยอะๆทุกท่าน
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมลพันธ์ร่มโพค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ใน องค์กรประมาณ สิบห้า ปีนะคะ ก็ ครั้งแรกที่รู้ว่าตัวเองป่วย แล้วก็คิดว่าตัวเองป่วยก็มีอยู่ปีหนึ่งค่ะ ก็เริ่มจากการที่เราได้เจาะเลือด เจาะเลือดครั้งครั้งแรกนะคะ แล้วก็ ก็มีผลการตรวจเลือดที่เราก็รู้สึกเอะใจว่าเออทำไมมันเป็นแบบนี้ก็คือมีค่าเม็ดเลือด หรือเม็ดเลือดแดงน้อยเม็ดเลือดขาวน้อยอันนี้นะคะ แต่เราก็แค่เอะใจก็ยังไม่ได้อะไร พอปีที่สอง มันก็เหมือนเดิมอีกค่าเม็ดเลือดน้อย ทั้งสองตัวเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงแล้วก็ รวมทั้งมีเริ่มมีอาการที่จะปวดปวดหัว นอนไม่ค่อยได้นะปวดหัวเสื่องซึมอะไรประมาณนี้นะคะก็เลยลองไปหาหมอที่สถานพยาบาลดูให้เขาอ่านค่าเลือดว่ามันเป็นไงบ้างนะคะเขาก็บอกว่า เม็ดเลือดขาวมันต่ำเนี่ยคงเป็นเพราะว่าร่างกายมันกำลังต่อสู้กับอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งซึ่งมีเชื้อโรคอยู่ในร่างกายเราก็นึกอยู่ในใจนะว่าเชื้อโรคอะไรมันสองปีแล้ว <laughs> มันยังไม่ดีขึ้นเลยเหรอมันมันมีแต่จะลดลงเนี่ยนะคะมันต่ำกว่า ห้าพัน ประมาณ สี่พัน เนี่ยมันลดลงทั้งสองปีเลยเหรอแล้วแล้วเม็ดเลือดแดงล่ะทำไมมันฮีโมโกลบินไม่ขึ้นเลยทำไมเลือดมันจางอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะคะ เขาก็เขาก็ให้คำตอบเราไม่ได้เขาก็ตอบเรามาแค่นี้ว่าร่างกายมันกำลังอาจจะมีการต่อสู้อะไรนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้สิก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วเพราะว่ามัน เริ่มที่จะมีอาการปวดหัวไมเกรนคือปวดหัวไมเกรนเนี่ยเป็นมาตั้งแต่เข้าวัดเลยนะพอเริ่มเข้าวัดปุ๊บก็เริ่มปวดหัวเลย ปวดมาสิบกว่าปีอะนะคะมันก็ไม่ไม่หาย อันนี้พอพอช่วงนี้มันก็เริ่มเริ่มปวดหนักขึ้นนะคะปวดแบบแทบจะไม่เว้นวันเลย นะคะจากนานๆปวดทีเดือนนึงปวดทีกลายเป็นเดือนนึงปวดหลายทีเนี่ยนะคะแล้วก็รวมกับอาการเลือดไม่ดีเราก็เริ่มที่จะไปตรวจ หาหมอจีนนะคะพอหมอแผนปัจจุบันนี่มันตอบเราไม่ได้มันได้แค่เนี้ยก็เลยไปหาหมอจีนหมอจีนก็จัดการแมะนะคะหมอจีนคนนี้เก่งมากเลยนะคะเป็นหมอหมอที่รักษาหลวงพ่อของเราด้วยนะคะก็เลย ไปตรวจดูพอเขาแมะดูเขาก็เขามองหน้าแล้วเขาบอกว่าอืมอย่างลื้อนี่ต้องต้องอดทนนะต้องต้องกินยาเยอะนิดนึงต้องกินยานานนิดนึงนะต้องอดทนนะ บอกโอเค แต่เขาไม่บอกหรอกว่าเราเป็นอะไรก็บอกแค่ว่าระบบเลือดไม่ดีนะคะเราก็ อดทนกินยามา สองปีค่ะต้มยากินเช้าเย็นเช้าเย็นไม่เคยขาดเลยไปไหนก็หอบหม้อยาหอบ ยาไปด้วยแล้วก็กิน ประมาณเกือบสองปีนะคะ ไปตรวจเลือดทุกปีปรากฏว่า ผลเลือดดีขึ้นมานิดนึงนะคะเม็ดเลือดขาวยังไม่ดีขึ้นแต่ว่ามันมันเกือบจะดีมันเกือบจะชนเพดานต่ำสุดแต่ว่ามันก็ยังไม่เลยเพดานต่ำสุดมันก็ยังต่ำอยู่ดีอะแต่เม็ดเลือดแดงเนี่ยขยับขึ้นมานะคะก็เลือดไม่จางละแต่เม็ดเลือดขาวยังไม่ขึ้นเราก็เราก็ยังคิดว่ามันก็ยังปวดอยู่แหละมันก็ยังปวดหัวอยู่แต่ว่ามันลดน้อยลงอาการเสื่องซึม ปวดหัวไม่อยากลุกเนี่ย มันก็มีน้อยลงนะคะแต่ก็ถือว่ายังยังไม่ดียังไม่ perfect ก็ เราก็เลยคิดว่าเราจะต้องเปลี่ยนวิธีการรักษา ก็พอดีเป็นช่วงที่ไปปฏิบัติงานที่ประเทศประเทศอังกฤษนะคะก็เลย ไปซื้อยาที่นั่นก็ไม่สะดวกนะคะ ลองไปซื้อยาที่นั่นปรากฏว่ายาแพงมากเลยค่ะห่อหนึ่งนี่เงินเดือนอุบาสิกาหมดเลยนะคะก็เลยก็เลยไม่ได้ไม่ได้กินยาก็เลยลองเปลี่ยนมาเป็นววิธีการกินน้ำผักตามสูตรของหมอแกนนะคงเคยได้ยินน้ำผักที่มีผักประมาณยี่สิบสามชนิดนะคะแล้วก็กินปั่นกินนะคะปรากฏว่ากินไปสามเดือนค่ะกินไปสามเดือน เลือดดีขึ้นทุกตัวเม็ดเลือดขาวดีทุกตัวดีดีหมดเลยดีหมดเลยนะไม่มีอะไรเสียหายเลยแต่ว่ายังปวดหัวอยู่อ่าแต่ว่าเราก็ กินไปสามเดือนเราก็ไม่มีความรู้ว่าจะทำไงต่อเราก็เลยเลิกกินพอเลิกกินปุ๊บ ชีวิตก็เลยผ่านมาประมาณปีครึ่ง ร่างกายก็ทรุดหนักลงอีก พอร่างกายทรุดหนักลงอีกตอนนี้มันอยู่ที่อังกฤษใช่ไหมคะมันก็ไม่รู้จะไปหาใครอ่ะ <laughs> นะคะตอนนั้นก็ผื่นเริ่มขึ้นผื่นเขาเรียกว่าผื่นลมพิษแพ้เป็นหนักมากนะคะเป็นแบบบวมแทบจะทั้งตัวเลยนะคะหายใจไม่ออกนอนไม่หลับปวดหัวทุกวันไปไหนไม่ได้ไม่มีแรงนะมี มีอาการเหมือนกับโรคทางใจเข้าร่วมเข้าร่วมด้วยเพราะว่าสุขภาพไม่ดีใจมันก็เสียนะคะ ก็ก็เลยไปเจอพี่พี่ต้นนะคะโค้ชต้นของเราใน Facebook ก็เลยลองถามไปดูว่าพี่ตอนนี้หนูเป็นอย่างเงี้ย จะรักษายังไงดีพี่ก็เลยเขาบอกว่าให้เริ่มกินให้กินข้าวต้มกับเกลือสักเจ็ดวันเพื่อจะดีท็อกก็เลยทานข้าวต้มกับเกลือไปเจ็ดวันเพื่อดีท็อกนะคะอันนี้ ก็เลยทานแต่ว่าไม่มีความรู้อะไรเลยพี่ก็บอกให้ทานอะไรก็ทานไปอย่างนั้นนะคะก็เลยทานไป นี้ก็ มันก็ยังป่วยอยู่เพราะเราไม่ได้ทานแบบเต็มรูปแบบใช่ไหมคะนี่ก็เลยขอกลับเมืองไทยนะคะภายในสองเดือนก็เลยกลับเมืองไทยแล้วก็มา กลับเมืองไทยปุ๊บพี่ต้นก็เปิดคอร์สเรียนพอดีเลยเราก็เลยเข้าคอร์สเรียนนะคะพอเรียนปุ๊บก็เริ่มก็เริ่มปฏิบัติตัวอย่างจริงจังนะคะปฏิบัติตัวอย่างจริงจังก็คือกินแบบที่พี่ต้นสอนเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะไม่กินอย่างอื่นเลยนะคะปรากฏว่าเดือนหนึ่งแค่เดือนเดียวผ่านไปเนี่ย สุขภาพเนี่ย ความเอาความรู้สึกภายในก่อนนะไม่ได้ไปตรวจไม่ได้วัดค่าตรวจเลือดอะไรเลยนะคะ อาการปวดหัวนี่ต้องใช้คำว่าหายเป็นปลิดทิ้งนะคะจากปวดหัวไมเกรนมาสิบห้าปีไม่มีใครรักษาหายได้เนี่ย แค่กินในนี้เฉยๆนะคะยาอยู่ไม่ได้กินกินแต่ข้าวกับผักเนี่ยไมเกรนหายเป็นปลิดทิ้งตอนนี้ก็ สี่ห้า เดือนแล้วมันก็ไม่กลับมาอีกเลยนะคะแล้วก็ นอกจากไมเกรนหายแล้วเนี่ยหนึ่งเดือนผ่านไปหลังจากกินเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราตื่นมาหัวเราโล่งมากเลยเราทำทุกอย่างนะคะเราไม่ใช่แค่กินอย่างเดียวนะคะก็ออกกำลังกายด้วยนะคะปรับอารมณ์ด้วยอยู่ในสภาพแวดล้อมอากาศที่ดีด้วยนะคะก็คือครบทุกอย่างทำครบทุกอย่างมันก็เลยทำให้มันส่งผลเร็วนะคะก็ รู้สึกร่างกายเนี่ยกระฉับกระเฉงนะก็ลองไปวิ่งวิ่งบนสายพานดูในขณะที่ตอนอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะคะวิ่งบนสายพานได้แค่ สิบห้า นาทีนะคะก็จะเป็นลมแล้วนะคะแต่ว่าพอกินไอ้นี่ผ่านไปหนึ่งเดือนเนี่ยเราลองไปวิ่งดูนะคะปรากฏว่าวันแรก สามสิบ นาทีนะคะโอ้โหฟิตมากเลยนะคะฟิตมากจริงๆก็เลยรู้สึกว่ามันท้าทายมากเลยวันต่อมาก็วิ่งอีกนะคะก็เพิ่มเป็น สี่สิบห้า นาทีนะคะก็สรุปว่าร่างกายเราอะดีขึ้นนะคะโดยที่ยังไม่ต้องเจาะเลือดเลยเราก็รู้สึกแล้วว่า เรามีพละกำลังกลับมาเหมือนตอนอายุ ต่ำกว่า สามสิบ อีกนะคะก็เลย ก็เลยยิ่งเชื่อมั่นว่าเออวิธีนี้มันเป็นวิธีที่จะทำให้เราสุขภาพดีขึ้นแล้วก็อายุยืนได้มากขึ้นจริงๆอะค่ะอ๋ออ๋อลืมบอกนะคะว่า เอ่อ หมอจีนเนี่ย ตอนพอกลับมาจากอังกฤษแล้วเนี่ย ตรวจตรวจเจอนะคะว่าเป็นอะไรบ้างนะคะก็ไปแมะอย่างเดิมนะคะก็ไม่ใช้ไม่ใช้แผนปัจจุบันนะคะก็ไปใช้แผนโบราณนี่ค่ะ แมะดูอีกนะคะก็แกก็บอกว่าโอ้คราวนี้เป็นหนักนะคะมี อวัยวะห้าคู่นี่ไปหมดเลยนะคะ ปอดก็ไม่ดีนะคะหัวใจก็ไม่ดีนะคะไตก็ไม่ดีตับก็ไม่ดีถุงน้ำดีก็ไม่ดีอีก <laughs> ไม่ดีไปหมดเลยนะคะแต่ เป็นไตอักเสบนะคะตับ ร้อนตับอักเสบนะคะ ปอดไม่เท่ากันนะคะทำให้หายใจไม่สะดวกหัวใจก็เต้นเร็วชีพจรเนี่ยเต้นเก้าสิบกว่าครั้งต่อนาทีนอนนอนดูทีวีอยู่เฉยๆนี่แหละมันเต้นเก้าสิบกว่าครั้งนะคะแล้วคิดดูวันหนึ่งมันจะเต้นเท่าไหร่นะคะก็จะบอกว่าอวัยวะภายในเนี่ยไม่ดีเลยนะคะตับก็ไม่ดีสะท้อนออกมาทำให้แบบตัวเราทั้งผอมทั้งดำนะคะดูน่าเกลียดน่ากลัวมากเลยนะคะตอนที่กลับมาจากอังกฤษใหม่ๆนี่แย่เลยนะคะก็สุขภาพเป็นแบบนั้นแต่ตอนนี้ ก็ส่องกระจกดูแล้วก็รู้สึกว่าได้ตัวเองกลับกลับคืนมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจากการประเมินผลนะคะแล้วก็ ลองไปเจาะเลือดตรวจดูเมื่อ การตรวจเลือดประจำปีขององค์กรเมื่อสักเดือนที่แล้วนะคะผลตรวจเลือดออกมานะคะเราก็ให้คุณหมอนะคะอ่านผลตรวจเลือดนะคะปรากฏว่าหมอชมมากๆเลยอ่ะท่านบอกว่าโอ้โหทำไมเลือดสวยแบบนี้นะไม่มีขยะในเลือดเลยแถมมีไม้กวาดในเลือดเนี่ยคือตัว เอช ดี แอล เนี่ยสูงมากเลยนะคะแล้วก็ยังมีอีกนิดนึงนะเป็นแค่เลือดจางเพียงแค่เลือดจางอันนี้เราก็ไม่ไม่เป็นไรเพราะว่าเลือดจางนี่เป็นสูตรของพี่ต้นอยู่แล้วว่าเลือดเรากำลังกำลังสร้างใหม่นะคะก็เลยแล้วก็ความรู้สึกเราก็เลยดีขึ้นนะคะแล้วก็มีกำลังใจที่จะปฏิบัติตามวิชานี้ต่อไปนะคะ ก็ ค่ะก็ขอยืนยันนะคะว่าหากใครได้ทำตามวิธีนี้เนี่ยรับรองค่ะ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทั้งอาหารอากาศแล้วก็อารมณ์นี้เป็นตัวสำคัญมากเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมสร้างบุญละเอียดไปด้วยนะคะจะช่วยเราได้เยอะมากก็จะทำให้เรามีอายุยืนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีอย่างแน่นอนค่ะขอกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะสาธุค่ะ